สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องรู้สึกปลื้มใจ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับผม บ่าวหน่องฝันครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าฝันแบบนี้สิถืกหวย หรือว่าฝันแบบนี้สิเป็นจั่งใด ความฝันมันก็คือความฝันครับ ต่อไปบ่าวหน่องฝันหยัง บ่าวหน่องสิเอามาบอกสู่ฟัง ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ฝันคืนวันพระครับ ถือว่าเป็นฝันดีของบ่าวหน่อง จนแบบบ่อยากสิทันอยากตื่นเลยล่ะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความฝันเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คงจะดี บ่าวหน่องฝันว่าบ่าวหน่องได้ไปรับเสด็จในหลวงครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมางานอีหยัง ฮู้แต่ว่าบ่าวหน่องได้ไปอยู่ทางหน้า ได้ไปรับเสด็จในหลวง แล้วก็แบบอยู่ทางหน้าเลยเด้ นั่งอยู่ทางหน้าเลยในฝันน่ะ นั่งอยู่ทางหน้าเลย ในหลวงเพิ่นขับรถมา จอดอยู่ตรงถนน บัดนี้ก็สิเป็นพรม เป็นพรมสีแดงเนาะ ปูบ่าวหน่องก็นั่งอยู่ขอบพรมเลยเด้ ในฝันน่ะ บ่าวหน่องก็นั่งอยู่ขอบพรม บัดนี้รถเพิ่นก็มาจอด รถเพิ่นออกสีครีมๆนะ แต่บ่ฮู้ว่าเลขรถคันนั้นเป็นเลขรถอีหยัง แต่ว่าในฝันน่ะเห็นแต่ทางข้าง บัดนี้ในหลวงกับพระราชินี เพิ่นก็ลงจากรถมา เพิ่นก็ทักทายประชาชนมาเรื่อยๆเนาะ จนมาฮอดช่วงบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ก้มลงกราบเบิ่ง บัดนี้ก้มลงกราบ แล้วก็บ่เงยหน้าขึ้นจักเทื่อนะ ในหลวงเพิ่นก็เลยบอกว่า ไหนเงยหน้าขึ้นมาสิ ว่าซั่น บ่าวหน่องก็จั่งได้ลุกขึ้น แล้วก็ได้เงยหน้าขึ้น แล้วเพิ่นก็ยิ้มให้ เพิ่นก็เอามือนั่นล่ะลูบหัวบ่าวหน่องแหม เอามือน่ะลูบหัวบ่าวหน่อง แล้วเพิ่นก็ยิ้ม แล้วเพิ่นก็เดินไป บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ จนน้ำตาไหลเลยเด้ แปลกแฮง จนน้ำตาไหลเลย แบบมันปลื้ม มันปลื้มปีติแฮงนะ แบบบ่เคยฝันจั่งซี้จังๆจักเทื่อนั่นนะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ก็มานั่งคิด เอ๊ะ เอาจั่งใดดีเนาะ คืนวันพระเลยเด้ แล้วก็ก่อนที่บ่าวหน่องจะนอนน่ะ บ่าวหน่องก็สวดมนต์ปู่คราวหนึ่ง แล้วก็บอกว่า ปู่เอ้ย ให้ฝันดีแหน่เด้อปู่ ว่าซั่น ตอนแรกว่าสิได้ฝันเห็นปู่พุ้นเด้ ความคิดเจ้าของนั่น ว่าสิได้ฝันเห็นปู่ล่ะ บัดนี้บ่ได้ฝันเห็นปู่ก็เลยได้นี่ล่ะ มาฝันเห็นในหลวงนี่ล่ะกับพระราชินี โอ้ย ดีใจแฮงแหม ก็เลยว่าจักสิเป็นจั่งใดเด้อว่าซั่น ก็เลยว่า เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่งล่ะ บ่ฮู้ล่ะจักสิเป็น สิถืกหวยบ่หรือหยังจั่งใด ก็ลองลุ้นกันไปเอาเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวส่วนตัวเลขนะครับเนาะ หลายคนก็อาจจะฮู้อยู่ดอกว่า อันเลขในหลวงเพิ่นเป็นเลขหยัง แล้วก็เลขฝันอาจสิแปลเป็นเลขหยัง แต่ว่าบ่าวหน่องก็เบิ่งตำรา เบิ่งตำราประกอบนำ อันนี้คือเบิ่งตำราเด้อ เลข อันนี้คือเลขในตำรา เลขในตำราก็มี 298 198 แล้วก็ 598 นี่คือเลขในตำรานะครับเนาะ ก็แตกสองตัวเอาละกันนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนแต่เลขสามตัวให้ อันนี้บ่าวหน่องเบิ่งเอาในตำราเด้อ อันนี้คือแปลจากตำรานะ แล้วก็ส่วนเลขในหลวงเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ก็สิลงให้เบิ่งประกอบกัน เลขรหัสพระองค์เนาะ แล้วก็เลขที่บ่าวหน่องลงให้ แต่ว่าเลขรถน่ะ บ่าวหน่องบ่ฮู้ว่ารถคันนั้นเลขอีหยัง เป็นรถสีครีม รถสีครีม ฮู้ จำได้ในฝันแค่ว่าเป็นรถสีครีม แต่ว่าบ่ฮู้ทะเบียนว่าทะเบียนรถคันนั้นรถอีหยัง แล้วก็สถานที่ที่ไปรับเสด็จน่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหม่องใด ฮู้แต่ว่าได้ไปนั่งอยู่ริมพรมแดงเลย ตอนที่ในหลวงเพิ่นย่างมานะ ที่เพิ่นเดินมานะ ยังว่าจนบ่อยากลุกแหม จนบ่อยากลุก บ่อยาก ทันอยากตื่นเลยล่ะ ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 1 กันยา 68 หรือผู้ใดสิไปซื้อเลขรายวัน หรือผู้ใดสิไปซื้อเลขหยังก็ซ่าง ขอให้ได้โชค ขอให้ได้มีเงินใช้ อย่าขาดมือ ลองเบิ่งครับเด้อ อันนี้บ่าวหน่องแปลในอันนั้นให้ ในไอ้หยังอะ สมุดแปลฝันเด้อ 298 918 แล้วก็ 589 89 19 59 นี่ 89 ซื้อเอา ผู้ใดมัก แต่ว่าเลขติดเก้างวดนี้ บ่าวหน่องมักนะ เลขติดเก้า บ่ฮู้ มักล่ะ มักเลขติดเก้า เดี๋ยว แต่ว่าลืม ฝากแน่เด้อ ฝากเลขสองหาง เออ สามหางแน่ 93 94 95 มีอยู่แล้ว 93 94 95 ฝากแน่ เพื่อเฮามีโชคไปนำกัน งวดวันที่ 1 กันยา 68 หรือว่าอาจจะเป็นเลขรายวัน หรืออาจจะเป็นเลขเพื่อนบ้าน ขอให้มี ขอให้มีโชค ขอให้มีเงิน ผู้ใดถืกบ่าวหน่องก็ดีใจนำ บ่าวหน่องบ่ได้มาหวังผลหยังกับเอฟซี บ่ได้มาหวังอิหยังทั้งนั้นกับเอฟซี ขอแต่ว่าให้เอฟซีได้มีโชค ได้มีกินมีใช้ อย่าขาดมือ บ่าวหน่องก็ดีใจแล้วครับ งวดนี้เลขสิเป็นตัวใด มีผู้ใดบอกได้ครับ บ่าวหน่องฝันคืนวันพระแหม ใจนี่ยังสั่นบ่เซาอยู่เด้ ใจยังสั่นบ่เซาอยู่ แบบมันเกิดความปีติ เกิดความ บอกง่ายๆ คันผู้ใดบ่ฝันบ่ฮู้ดอกครับ แต่หลายคนก็ฝันอยู่นะ ฝันเรื่องแบบนี้ แต่ว่าบ่ได้เอามาบอกให้บ่าวหน่องฟังก็มีหลายคนครับ งวดที่แล้วก็มี แต่ว่าบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าหยัง เพิ่นย้านว่าเพ้อเจ้อ บ่าวหน่องบอกเลยครับ คำว่าความฝันไม่มีใครเพ้อเจ้อครับ ความฝันบ่มีผู้ใดเพ้อเจ้อครับ อยู่ที่ว่าเฮาสิฝันแบบใด และสิเว้าให้ผู้ใดฟังแค่นั้น ถ้าเว้าให้คนทั่วไปฟัง เขาก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเว้าให้บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ บ่าวหน่องบ่เคยดูถูกความฝันไผ ฝันแบบใดก็เอามาเว้าสู่กันฟัง มีหลายคนในกลุ่มที่เพิ่นฝัน แต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันเอามาเว้าสู่ฟัง ก็เดี๋ยวถ้าบ่าวหน่องจะเอามาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็ลองพิจารณากันครับเด้อ งวดวันที่ 1 กันยา 68 ฝันบ่าวหน่องครับ ฝันว่าได้รับเสด็จในหลวง ร.10 ครับ แล้วก็พระราชินี โอ้ย ยังปลื้มใจอยู่บ่เซาอยู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องแปลตัวเลขให้ 298 198 แล้วก็ 598 89 19 59 อันนี้คือเลขในตำราฝัน อายุบ่าวหน่องก็ 45 จะเข้า 46 ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดนี้ มาจับเงินหมื่น มาจับเงินแสน มาจับเงินล้านไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ศรัทธามี บารมีเกิด ก็ขอให้ทุกคนทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ทุกๆประการ อุปสรรคอย่าให้เข้ามาใกล้นะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ขอบุญบารมี สมเด็จในหลวง ร.10 แล้วก็ตาไคหลวงปู่สวง ปกปักรักษาดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคน สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา 1 กันยา 68 สวัสดีครับ